รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ซีมาครีม ครีมเปลี่ยนสีผมดิปโซทริโอแมช
ไอ้ยาเมื่อไหร่จะมาสักทีอะหลุยอ่ะชักช้าเหลือเกินอ่ะ
นี่เตียเตียยืนรออะไรเนี่ยตั้งนานแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นๆว่าให้อาหลุยไปซื้อของกินมา
เหรอ
หวางฉ่ำให้ไปซื้อยานักมาแล้ว ยังไม่มาอีกอ่ะ
แปะมาแล้วอ่า
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยไปเตรียมมีดมาเตรียมมีดมา ได้กินกันแล้ว
อ่า
เดี๋ยวนะอาโก
ฮะ
เตรียมมีดทำไมเรายานัดก็มีที่เปิด
อ่าอันนี้นี่นี่เอามาแล้วนี่แปะไป
ผิดภาคแล้วอาหลุยผิดภาคแล้ว
อ่า อ่าผิดพลาดอะไรอ่ะ
อ้วให้ไปซื้อยานัก
ก็นี่ไงยานัด
เฮ้ยยานักเนี่ยหมายถึงสับปะรด
อะไรของแปะ
ทางภาคใต้ภาษาท้องถิ่นอ่ะสับปะรดเขาเรียกยานัก
สับปะรดเรียกอะไรนะ
ยานัก
อ้าวแล้วยานัดล่ะ
ยานัด
เอาเรียกไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
สับปะรด
ยานัก
ยานัด
ยานัด
และตลาดนัด
ลาดนัด
อ๋อและถ้าไปตลาดนัดไปซื้อสับปะรดกับยานัดแต่ไม่มีสับปะรดกับยานัดเลยไปตลาดนัดไปซื้อโดนัทที่ตลาดนัด
อาหลุยลือไม่เล่นตามที่เรานัด
ทำไม
ลือชอบฉีกมุกอะอ้วงงงอะเดี๋ยวก็หลงในตลาดนัดหรอก
อ๋อ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันชีวิต สบู่เบเนต ซี แอนด์ อี
กูฉันอยากจะรู้ว่าผัวฉันเป็นอย่างไรบ้าง
เออเป็นอย่างเลย
เขาอยากรู้ว่าผัวเขาเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้นะ
ผัวของเจ้า น้ำในหูไม่เข้ากันซะแล้ว
เอาละผัวก็เฮ้ย อะไรมึงเนี่ย
เขาว่ายังไงอ่ะ
ตอบสั้นๆไม่ต้องยาวเขาถามว่าผัวเขาเป็นยังไงบ้างตอบ
เขาว่ายังไงจ๊ะ
สั้นเกิน สั้นไป อ๋อ
อันนี้ก็เรียกลงชุดใช่ไหม
ตอนนี้ผัวของเจ้านะตอนที่ไปตะเวนชายแดนก็โดนระเบิด
อ่า
ฮะแล้วผัวผัวฉันเป็นยังไงบ้างอะตายไหม
ตอนที่ระเบิดลงตุ้มเนี่ยผัวเขาเป็นยังไงบ้าง
หัวเขาเป็นไงบ้างเออ
ฮะ
เขาว่าไงอะแม่ชี
พอ ระเบิดลงตุ้มนางพญางูกลัวลูกระเบิดกลัวสะเก็ดระเบิดก็เลย ตุ้ม
อะไรล่ะ
ลงรูไปเลย
อ๋อ
ก็เลยยังไม่รู้ว่าผัวของเจ้าเป็นอะไรบ้าง
อ้าวแล้วจะรู้ยังไงเล่า
อ้าวแล้วจะรู้ได้ยังไงเนี่ย
ทางที่ดีนางพญางูช่วยไม่ได้ต้องเรียก เทพอินทรีมาช่วยเพราะว่าพญาอินทรีบินได้ก็ต้อง
โอ้ เป็นพญานก
ก็ต้องรู้ว่า
อืม
ข้างล่างมีอะไรเกิดขึ้น
เออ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 ดี
เทพ
เราจะเรียกเทพอินทรี
ดีดีดี
เทพโพงามได้ไหม
เขา เขาไม่ว่างมาเขาเลี้ยงวัว
โอ้เทพอินทรีย์
เออเทพอินทรีจะเรียกดวงวิญญาณ
จ้าจ้า
เอ๊ะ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 
โอ้ยอะไรเนี่ย
เอ๊ะ เอางูออกก่อนเรียกนกมาเดี๋ยวเต็ม
ไป
เอา อะไรเล่น
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันไล่ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
ออกแล้วออกแล้ว
ไปแล้วไปแล้วงูไปแล้ว
อ๋อ
โอมจะเสกคาถามหาละลก เรียกวิญญาณเทพนก ให้มาปกป้องเรา
เดี๋ยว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 
ใครอยาก
โอ้มหานรกเรียกนก
เออ
ข้าเรียกหอยอะ
โอ้จะเป่าคาถามหาละลอย อ๋อนั่งมาเข้ามาเข้าเข้าเข้า
เอ อ
อ๋อ
คาถาใช้ได้
เสกเทพหอย
เออ
อ่าจ้าได้เหมือนกัน
อ่ะแล้วแต่แล้วกัน
โอ้จะเป่าคาถามหาละลอย เรียกอะไรไม่ใช่
นกนก
เรียกนก
นก
เออ
เข้าทำไม่ยากหรอกนะ
เร็วสิจ๊ะฉันอยากรู้ว่าผัวจะเป็นยังไง
เออ โอ้จะเป่าคาถามหาละลก
เออ
เออ
เรียกวิญญาณเทพนก
เออ
ให้มาปกป้องเรา
เออ
ใครอยากรู้เรื่องอะไร ก็ถามไทยละกันเอา
ก็ตามไถ่กัน
เอา
วิญญาณ
ยานนก
นกจะเข้า
จะเข้า เทพธิดา
เทพ
โอม
พยากรณ์
โอ้
แด
นา
น
เล
เพียง เฮ้ยเข้าจริงด้วย เฮ้ยปีกมาแล้วปีก
เอาละเอาละ
ปีกมาแล้วปีกมาแล้ว
ตอนเนี้ย เทพธิดาพญานกนะแบบ
ได้เลยนะ เออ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 
เอาไปแล้ว
ไม่หมอ
โอ้ย โอ้ย
ให้เก็บให้เก็บปีกก่อนแท้
นี่ เลิกกระพือได้แล้วไม่ได้อยู่บนฟ้ามึงอยู่บนบกแล้ว อยากรู้เรื่องอะไรถามมา
ฉันอยากรู้ว่าผัวจะเป็นยังไงบ้าง
เออ
เออเขาอยากรู้ว่าหัวฉันน่ะเป็นยังไงบ้าง
หัว
หัวจะผัวไม่ใช่หัว
หัว
เขาอยากรู้ว่าผัวเขาว่าเป็นยังไงบ้าง โทษนะ บ้าใช่ไหม
เทพนกเทพ
ยานก
นกเทพนกเนี่ยเทพนก
อินทรี
นี่นี่เทพนกหรือเทพสารแหน่เนี่ย
เทพอินทรีพ่ออะ
ยังไงเนี่ย
เออ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
อะไรอะไร อ่า
นะพญาอินทรีบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สลับซับซ้อน
อืม
ไอ้การที่จะบินไปดูเองอะมันไปไม่ได้ทั่วถึง
อ่า
มันจะต้องไปถามต้องไปถามคนอื่นใช่ไหม
โอ้โห
เอานกตัวอื่น
ถามใครถามใคร
โอ้โหจ้า
อ๋อต้องไปถามอีกาเพราะอีกาจะรู้เรื่องดี
โอ้ โอ้
การที่จะบินไปหาอีกาเนี่ยแบบว่า
มันไกล
ต้องใช้เงินถึงห้าหมื่น
โอ้
โอ้ จะให้บินตั้งห้าหมื่นอย่าว่า
โอ้
เออ
แต่ห้าหมื่นเลยเนี่ยตอนนี้มีติดตัวอยู่ห้าร้อยเนี่ย
โอ้
เฮ้ยห้าร้อย
โอ้
จะไปถามใครได้ห้าร้อย
โอ้
ฮะ
โอ้
ห้าร้อยไปถามใคร
เอาเอาเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนอ๋อ
เฮ้ย
เออ
อะอะไรอะ
นกพูดอะไรอ่ะ
ห้าหมื่นไม่มีนกบอกเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เอ๊ะ เอาเอาเอา
ได้เพื่อช่วยเหลือกัน
โอ้
เอาไป
โอ้
โอ้โหออกแล้วอะ
ไปง่ายจังอ่ะ
ออกแล้วออกแล้ว
นางพยากรณ์จะบอก
ข้ารู้ข้าเห็นนายวันชัยหัวเจ้าใช่ไหมชื่อนั้น
จ้ะใช่
ข้ารู้เลยว่าเขายังมีชีวิตอยู่
เฮ้ย
พี่วันชัยยังมีชีวิตอยู่ยังไม่
เฮ้ย
เอาละ
ตายฉันบอก
เออเออเออ
เมื่อรู้เรื่องราวแล้วก็จ่าย
แล้ว
จ่ายมาแล้วก็จะได้เสร็จเรื่องเสร็จราว
ถ้าข่าวดีๆอย่างนี้เท่าไหร่ก็จ่ายเอางี้เมื่อกี้เมื่อกี้ห้าร้อยใช่ไหม
ค่าภูค่าภู อ่า
เอาไปห้าพันเลยไปห้าพันเลยอ่า
อ่าดีมากจ้ะ
อย่าเพิ่งจ่าย
เฮ้ย
อย่าเพิ่งจ่ายกันพวกมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้พวกนี้มันโกหกหลอกลวง
ฮะ
ไอ้แก๊งต้มตุ๋นไอ้พวกสิบแปดมงกุฎ
เฮ้ย
พี่พี่พูดแบบนี้ได้อย่างไรแล้วแล้วผัวฉันพี่วันชัยน่ะพี่วันชัยอยู่ไหน
จำปาเอ้ย
เฮ้ยมันยังไงวะ
ไอ้วันชัยผัวเองมันตายแล้ว
เฮ้ย
มันตายในสนามรบ มันโดนระเบิด มันโดนระเบิดร่างกายของมันน่ะแหลกเป็นชิ้นๆข้าเก็บได้เหลือมาก็แต่
โอ้โห
กระดูกสันดานของมัน
พี่วันชัย
นี้ ชิ้นนี้ มันตายแล้ว มันตายด้วยลูกระเบิด
เฮ้ยเราเราเรา ไหนเทพธิดาบอกก็ไม่ตายไง
เออ
มันยังไงเนี่ยมันยังไงมันยังไง
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งมองโลกในแง่ร้าย หัวเจ้ายังไม่ตายกระดูกชิ้นนี้ที่เห็นน่ะมันเป็นแค่กระดูกข้อนิ้วก้อยของเขา
โอ้ นี่มึงจะมาโกหกกันล่อเหรอนี่ก้อยพ่อมึงแล้วก็ใหญ่ขนาดนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยนึกได้แล้วจะต้องไปต่อดวงบ้านอื่นไป
เดี๋ยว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 แฮะ ไปเลยเหรอเพิ่งได้เพิ่งได้ห้าร้อยเองอะ
โอ้ย
ไปเลยอยากได้ตังค์
โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ตังค์เดี๋ยวก็ได้ตายกันแล้วไป
ไปเลยเหรอ
ไปก่อนแล้วไป
เดี๋ยวเดี๋ยว ที่มาเนี่ยหลอกลวงใช่ไหม
ใช่
จ้า ไปแล้วไปแล้ว
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย Diamond Blue ผงเงาบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด
ไม่นะไม่จริงต้นไม้ยังอยู่ดีต้นไม้แทนใจพี่วันชัยยังอยู่ดีแสดงว่าพี่วันชัยยังไม่ตาย
อะไรวะ ฉันกำลังจะบอกแกไงว่าฉันเนี่ยเห็นไอ้วันชัยตายกับตาเลย มันอะเฝ้าเพียรเขียนจดหมายถึงเอง มันเขียนให้เองมาตลอดแต่มันไม่มีโอกาสได้ไปส่งแต่มันมาตายซะก่อนข้าก็เลยต้องรับหน้าที่เอาจดหมายที่มันเขียนเนี่ยเอามาให้กับเอง โอ้
พี่วันชัย ทำไมพี่โชคร้ายขนาดนี้
เดี๋ยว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  ที่ตายอ่ะผัวพี่ เอาดิจะร้องไห้ทำไม
ก็ฉันซาบซึ้งแทนนี่
โอ้พี่วันชัย
แต่มันเขียนถึงเองทุกวันทุกวันเลยแต่มันไม่มีโอกาสได้ส่งมันตายแล้วจริงๆเชื่อพี่เถอะ
ลูกแกตายแล้วอะ
ไม่จริง
ไม่จริงยังไงเรา ทำไม
ไม่จริงหรอกต้นไม้พี่วันชัยยังอยู่พี่วันชัยยังไม่ตาย
นี่แกจะไปเชื่ออะไรเหลวไหลฮะเอ็งจะบ้าหรือเปล่าไกแค่ต้นไม้ที่มาบอกว่าแทนตัวมันเนี่ยต้นไม้ไม่ตายมันก็ตายได้อะฉันเห็นกับตาจริงๆมันโดนระเบิดล่างนี่แหลกเป็นชิ้นๆก็บอกเลยไงเหลือกลับมาแค่กระดูกสันดานของมัน
โอ้ยแม่โอ้ยพ่อร้องไห้เลย
วันชัยตายจริงๆแล้วเหรอ
ตายแล้วครับยาย้
โอ แล้วต่อไปเนี่ยใครจะดูแลฉันใครจะเลี้ยงฉันและใครจะให้ฉันไถเงินโอ้
โอ้ยแม่แม่จ๋าแม่ไม่ต้องร้องไห้นะจ๊ะฉันจะดูแลแม่เอง
จริงเหรอ
จริง
เออโล่งออกไปหน่อย เดี๋ยวข้าไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะ
จ้ะ แม่ไปพักผ่อนก่อนนะ
นึกว่าไม่มีใครเลี้ยงดูฉันแล้วไงฉันถามตังไถตังบ่อยๆนะเออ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 
จ้ะ
เอาเอาเอา
ไปเข้าห้องไหม
เฮ้ยมาชวนเล่นสุ่มสี่สุ่มห้า
พ่อ พี่แม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับบ้านแม่
อ่า
แม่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 บ้านบ้านแม่
มันไม่ใช่หรอกนะ
แม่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 
ที่เองพูดมาเนี่ยก็มีเหตุผล
มันร้องอย่างเดียวยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เออเนี่ย
พ่อพ่อจ๋านี่ตกลง ฉันต้องเป็นไม้แล้วเหรอฉันไม่อยากเป็นไม้
เองร้องไห้ให้ใจขาดหัวเองก็ไม่ฟื้นมาหรอก
ฉันไม่อยากเป็นไม้จ้ะพ่อผัวฉันตายแล้วฉันต้องเป็นไม้ฉันไม่อยากเป็นไม้
เออ เองก็เป็นไม่นานหรอกจ้า มันยังไงกันเนี่ยมันยังไงกัน
พ่อแม่ครับ
อะไรกัน
นี่นี่เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อ้าวนี่ไงเรามาบ้านนางจำปามันไงลูก
ครับเอ๊ะนี่มันกลางคืนแล้วเหรอทำไมดาวเต็มไปหมดเลย
เอออะไรกันมาอะไรกัน
สวัสดีตาปังวันนี้เป็นวันดีฉันก็เลยมาที่นี่
นี่นี่วันดีอะไรล่ะลูกเขยฉันเพิ่งตายเนี่ย
อ่ะวันดีสำหรับครอบครัวฉันไงเพราะเนี่ยเจ้าช้างลูกชายของฉันเขาจะได้มีโอกาสเป็นผัวนางจำปาสักเท
เฮ้ยนี่จะบ้าหรือเปล่าเนี่ยไอ้ช้างแกทำอย่างนี้ได้ยังไงอะฮะก็ผัวเขาเพิ่งตายเนี่ยแกจะมาเป็นผัวแทนเขาได้ยังไง
หุบปากอะไรบุญมา มันเป็นเรื่องระหว่างครอบครัวสองตระกูลเขาแกเป็นคนนอกไม่เกี่ยว
ใช่เดี๋ยวก่อนตาปังแกจำได้ไหม แกเคยบอกว่าถ้าเกิดแกไม่มีเงินใช้หนี้ฉันน่ะ แกจะต้องทำยังไง
ก็ อึกอัก อึกอักอึก
พ่อ พ่อจะอึกอักทำไมมีอะไรก็พูดไปสิพ่อ
ทำไมไม่อึกอักแล้วพ่อไปยืมเงินเขามา เอามาทำงานวัดนั่นแหละมาจัดงานมาทำลำวงมาทำสาวน้อยตกน้ำยืมมานิดหน่อยเอง
เท่าไหร่
สามแสน
สามแสน
นี่ถ้ารวมดอกเบี้ยด้วยก็ห้าแสนอย่าง
ห้าแสน
ห้าแสนแล้วพ่อใช้เขาไปบ้างหรือยังอ่ะ
โอ้ยใช้ไปแล้ว
เท่าไหร่
ห้าร้อย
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 อ๋อมันต้อง
ขอบ
แม่ขอโทษ
ไม่ไม่ต้องขอบคุณ
ขอบทานได้บ้า
ที่ตะปังในเมื่อไม่มีก็ต้องทำตามสัญญาที่บอกกันไว้
ไปสัญญาอะไรเขาไว้
ก็คือพ่อบอกว่าถ้าพ่อไม่มีเงินใช้หนี้เขาเนี่ยก็จะยกลูกสาวให้ไอ้ช้าง
ฮะ
ยกลูกสาวให้พี่ช้าง นี่ฉันต้องตกเป็นของพี่ช้างจริงๆเหรอเนี่ย
ออกออกไป พวกแกทั้งหมด
คันไปหมดเลย
ควรจะรู้ว่า คนที่จะแต่งงานกับพี่ช้างก็คือนางจำปาคนเดียวเท่านั้น
ฮะ จำปาคนเดียว
ใช่
ตาตาตีซะตากลับ
พี่มายืนขวางฉันละฉันจะเงือ
เป็นไงลูกเป็นไง
ตาตา
ช้างพ่ออยู่ที่ไหนลูก
จำปา
มาขอแต่งงานอยู่เนี่ย
บ้านจำปาบ้านจำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอง
พ่อไปสัญญาอะไรเขาไว้
ก็พ่อสัญญาว่าถ้าไม่มีเงินจ่ายเขาเนี่ยก็จะยกลูกสาวให้เขา
จะยกนางจำปาให้กับไอ้ช้าง
ใช่
นางจำปา
ไม่จริง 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 ไม่จริงมันเป็นไปไม่ได้ ไม่เชื่อฉันไม่เชื่อ
โอ้ย
จำปาจำปาจำปาสลบไปแล้ว
ฮะจำปาจำปาสลบไปแล้ว
เอาอย่างนี้ละกันนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
แม่ครับ
อะไรลูก
ให้ผมถือมั่งสิ
จะดีเหรอลูก
จะได้เป็นคิวแม่บ้าง
ป้าจะเอาไอ้ช้างลูกชายป้ามาแต่งงานกับจันจำปาทั้งทั้งที่ผัวเขาเพิ่งตายอย่างนั้นเหรอทำไมป้าทำแบบนี้
ฮะทำไมป้าทำแบบนี้
เฮ้ยจับไว้จับสินสอด
ไอ้
สินสอดของมันนี่ดีกว่านี่แม่ทำไงดีเราจัดการทำพิธีเลยดีกว่า
อ่ะใช่พวกมึงเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฉันว่าให้อีนางจำปากับช้างลูกชายฉันได้แต่งงานกันวันนี้เลย
ใช่
แต่งกัน
ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอยิ่งสิ่งใด ถึงเธอ จะเป็นเด่นใคร เธอเป็นเช่นไร ฉันก็
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว พอจะครับพอจะครับพี่เป้าพลปักครับ อะไรของพี่เนี่ย
นี่เองจะบ้าเหรอไอ้วาว
พี่เป็นอะไรของพี่มายืนร้องเพลงพี่จะถ่ายมิวสิกวิดีโออะไรในบ้านเนี่ยฮะ
นี่เองไม่รู้เหรอสามปีเต็ม
ๆเออฉันรู้นี่สามปีแล้วนางจำปามันยังไม่ยอมพี่อีกเหรอเนี่ยฮะ
มันจะยอมข้ายังไงข้าแต่งงานกับมันสามปี เนื้อตัวมันข้ายังไม่เคยถูกเลย
อ้าว